มาดูเรื่องถัดมาบ้างครับเรื่องของดิจิทัลวอลเล็ตครับทางด้านของนายกรัฐมนตรีก็มีการนำรัฐมนตรีพรรคร่วมรัฐบาลแถลงจุดยืนฮะยืนยันทุกพรรคเห็นชอบหลักการโครงการเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ตยืนยันครับเงินถึงมือประชาชนไตรมาสสี่อย่างแน่นอนครับ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครับก็ได้มีการเห็นชอบรูปแบบการดำเนินโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตเดินหน้าโครงการนี้ให้ทันตามเป้าหมายแจกเงินได้ภายในไตรมาสสี่ปีนี้ให้ได้นะครับเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการส่งเสริมให้มีเม็ดเงินหมุนเวียนในพื้นที่รวมทั้งสนับสนุนการพัฒนาให้เกิดนวัตกรรมด้านเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อประโยชน์ต่อเศรษฐกิจและสังคมโดยแจกกลุ่มเป้าหมายประชาชน ห้าสิบ ล้านคนครับที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไปที่ไม่เป็นผู้มีเงินได้เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทต่อปี มีเงินฝากรวมกันไม่เกิน ห้าแสน บาทสำหรับที่มาของเงิน ห้าแสน ล้านบาทครับก็มี สาม แหล่งด้วยกันคือการบริหารจัดการเงินงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และจัดสรรงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมถึงการดำเนินโครงการผ่านธกส ยืนยันนะครับไม่ใช่การกู้เงินมาจากธกสมาใช้ในโครงการดิจิทัลวอลเล็ตนี้นะครับเพื่อความมั่นใจครับก็จะมีการส่งเรื่องให้กับกฤษฎีกาตีความอีกรอบเกี่ยวกับเรื่องของแหล่งที่มาของเงินจากธกสที่สงสัยว่าทำได้หรือไม่เรื่องนี้รัฐบาลครับก็ยืนยันว่าไม่ใช่เป็นการกู้เงินแต่ใช้มาตรการกึ่งการคลังหรือกลไกทางงบประมาณเท่านั้นที่ไม่กระทบเสถียรภาพของธกสและทุกขั้นตอนนะครับได้ตรวจสอบจนรัฐบาลก็มีความมั่นใจครับว่าทุกอย่างเนี่ยให้เป็นไปตามกฎหมายแล้วทั้งนี้ครับเพื่อความมั่นใจอีกรอบครับทั้งนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีก็จะส่งให้กับคณะกรรมการกฤษฎีกาตีความอีกครั้งหนึ่งแต่ไม่กระทบแผนแจกเงินไตรมาสสี่อย่างแน่นอนครับ
สำหรับแนวทางการเข้าร่วมโครงการนะครับ เช่น กลุ่มผู้ใช้สิทธิ์ต้องยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟน และใช้แอปพลิเคชันเพื่อสแกน คิว อาร์ Code ณ ร้านค้าในพื้นที่ตามทะเบียนบ้าน เงื่อนไขการใช้จ่ายนะครับ เช่น ให้ประชาชนใช้จ่ายแบบพบหน้า Face to Face เพื่อซื้อสินค้ากับร้านค้าขนาดเล็กในพื้นที่เท่านั้น การใช้จ่ายในรอบที่หนึ่งนะครับ แต่ไม่รวมถึงบริการ ทั้งนี้ไม่กำหนดเงื่อนไขในการใช้จ่ายเชิงพื้นที่ ระหว่างร้านค้ากับร้านค้าในระดับอำเภอ เงื่อนไขการถอนเงินสดจากโครงการของร้านค้า เช่น ต้องเป็นร้านค้าที่อยู่ในระบบภาษี ซึ่งร้านค้าไม่สามารถถอนเงินสดได้ทันทีหลังประชาชนใช้จ่ายนะครับ